Already started here. Shot a goal! And it's a goal! There is the breakthrough!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Dovbyk นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะโดร Dovbyk นะ นะครับเป็นตัวแจกฟรีนะครับผม Dovbyk ร่างนี้สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ อายุยี่สิบหกนะ ถนัดเท้าซ้ายนะทุกคน มาในตำแหน่ง goal poacher นะทุกคนมี boost เขียวด้วยนะร่างนี้นะก็คือได้ทุกคนแหละมาครับเรามาดู overall นะ overall ก่อน boost กับ boost เขียวนะอยู่ที่เก้าสิบสองนะพอ boost เขียวกับยืนตำแหน่งเสร็จหรือว่า boost อ่าของทีมนะนะอยู่เก้าสิบเจ็ดนะครับผม การครองบงครองบอลนี่แบบน้อยมากนะทุกคนบอกเลยส่งบอลนี่แทบไม่ต้องพูดถึงนะแต่จบสกอร์เยอะมากนะครับเก้าสิบสี่นะครับผมมงบอลแปดสิบสี่นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับผม อ่า speed แปดสิบสี่นี่ผมรู้สึกว่าแต่เล่นจริงผมรู้สึกช้านะ speed ต้นเจ็ดสิบเจ็ดของมันช้าเพราะ speed ต้นด้วยแหละ Kicking Power เก้าสิบสองนี่ถือว่ายิงพอได้นะครับแรงได้เลยนะครับจัมป์เจ็ดสิบเก้านะเจ้าตัวสูงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องจัมป์เยอะมากนะครับผม อ่าพวกสเตมินง stamina ก็ถือว่าน้อยนะครับเท้าที่ถนัดก็ถือว่าน้อยนะครับ medium นะครับ skill เจ้าตัวมาก็มีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ยิง skill ส่วนใหญ่เป็น skill ยิงอ่ะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะไปดูรีวิวนะครับว่า Dovbyk จะโหดขนาดไหนนะ มาครับเริ่มการรีวิว Dovbyk ครับผมจังหวะแรกมา เพื่อนแย่งบอลได้ครับเปิดโค้งๆมาให้ Dovbyk โขกครับลูกนี้ เป็นประตูครับ เจ้าตัวไม่ธรรมดานะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ไม่ได้แย่เลยนะครับผมสำหรับ Dovbyk นะ แต่ก็มีบางจังหวะที่แบบว่าเหมือนจะคมแต่ก็ไม่คมนะทุกคน เจ้าตัวไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นแบบพอเล่นได้ด้วยความเป็นตัวฟรีด้วยนะทุกคนก็บอกแล้วตัวฟรีไม่ได้ดีเสมอไปนะฮะ นี่ครับจ่ายมาให้เพื่อนยิงง่ายๆนะก็จ่ายได้นะครับ Dovbyk นะ ไม่ว่าจะหาช่องจ่ายบอลหรือว่า ยิงนะแต่เจ้าตัวจะพลิกตัวช้าหน่อยนะดูดิทุกคนดูพลิกตัวดิโคตรช้าแล้วก็แบบความเร็วก็ช้าด้วยนะ แต่การยิงนอกกรอบนี่ก็พอใช้ได้นะ ไม่ได้ดีไม่ได้เด่นนะบางลูกเข้าบางลูกไม่เข้านะความคมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะไม่ใช่ตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยผมก็พยายามจะอัดแบบว่าไฮไลท์แบบว่า จังหวะยิงมานะเนี่ย เข้ามาก็อัดนานอยู่นะสำหรับตัวนี้นะพยายามหาไฮไลท์ที่มันยิงคมๆมาให้ดูนะแต่แบบบางจังหวะมันก็ยิง แบบติดยิงติดเซฟยิงติดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออติดเสาอะไรเงี้ย บ่อยมากนะพยายามปั้นนะไม่ใช่ไม่ปั้นนะเนี่ยเปิดมาโขกลูกนี้ติดเซฟ เจ้าตัวตัวใหญ่นะทุกคนแบบลูกโขกอะไรเงี้ยใครแบบสายถนัดโขกผมว่าก็น่าจะชอบนะแต่ผมไม่ใช่ ไม่ใช่สายเปิดโหม่งไง ผมก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะนี่ครับมาดูก็ช้านะทุกคนดูดิต้องวิ่งแตะออกมาตามจริงถ้าเป็นกองหน้าตัวอื่นคือเราแตะเข้าไปหามุมพื้นที่กว้างๆได้ยิงนะ อันนี้มันแคบไปอะดูพลิกตัวช้านะแต่ได้ความแข็งนิดนึงครับแลกกับ อ่าช้ามานะ เนี่ยครับเพื่อนก็งัดมา Dovbyk ก็โขกลูกนี้เหมือนส่งคืน แต่ความมันย้อนหลังด้วยครับ
This forward.
จะมา Dovbyk Dovbyk ยิงโอ้โหติดทุกคน เนี่ยเป็นบางจังหวะมันก็ไม่ได้เข้าเสมอไปนะทุกคนเหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่ได้เข้าอะไรเงี้ย มาก็หลอดม่วงซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้ามีจังหวะง้างหน้ากรอบนี้ก็มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะทุกคน ถ้ามีจังหวะง้างนะแต่ง้างช้ามากนะด้วยความที่เจ้าตัวไม่ค่อยคล่องอ่ะดูพลิกตัวกว่าจะง้างได้แต่ละลูก นานมากนะ แต่ผมก็ชอบอยู่นะครับด้วยความเป็นตัวฟรีสายอินดี้ใครมีอยากเล่นอะไรเงี้ย เปิดมาโคกอะไรเงี้ยอืก็พอได้ลุ้นนะทุกคนด้วยความที่เจ้าตัวตัวสูงตัวใหญ่นะ ก็จะแย่งกองหลังได้ดีนะ มาเพื่อนเห็นแล้วก็ปาดมา Dovbyk ชาร์จมาจ่อๆก็เรียบร้อยครับ จะไปเหลืออะไรครับด้วยความการชาร์จขนาดนี้แล้วนะ แต่ต้องมาดูนะครับหลังจากไม่ติดบูทเขียวมาสมมุติว่าสัปดาห์ไหนเขาฟอร์มไม่ดีไม่ติดบูทเขียวนี่จะขนาดไหนนะ มายิงลูกนี้ก็ง่ายนะครับเลี้ยงมากองหลังเขาเหมือนเหนื่อยแล้วละเดือดอะไม่เหนื่อยละสิบนาทีแรก เหมือนเขาปล่อยจอยมากกว่านะมาจังหวะนี้ครับ Dovbyk หาช่องมาก็ยิงเลยครับโอ้โห ก็ถือว่าได้อยู่นะไม่ได้แย่นะ ส่วนตัวผมก็พอเล่นได้นะแต่แบบถ้าถามว่าเป็นตัวหลักได้ไหม ไอ ดี สายฟรีอะไรเงี้ยก็ไม่น่าได้นะ เพราะว่ามันช้าไปมีจังหวะค้างๆได้ซัดลูกนี้ก็ข้ามไปนะเน็ตผมก็ตุกด้วยนะ ช่วงนี้เน็ตผมก็ตุกมากเลยเน็ตผมหายไปด้วยไง เน็ตหมดอะจ่ายมาครับแล้วบีกจังหวะนี้ก็ปาดมาให้เพื่อนโมงไปโอ้โหโมงออก ด้วยความเน็ตกระตุกด้วยทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายนะ เนี่ยมาจ่ายมาแล้วบีกช่องมาช่องนี้ก็หาช่องดีนะไม่ได้แย่นะ มายิงง่ายๆอย่างเงี้ย พยายามจ่ายตามเกมนะคนไม่ได้แบบว่าจ่ายมั่วซั่วนะเราอย่ายัดมั่วนะเพราะเจ้าตัวตัวนี้ก็คือ ก็คือช้านะพลิกตัวยากนะเนี่ยวิ่งหาช่องมาเพื่อนเปิดมาแล้วบิ๊ก ยิงไปลูกนี้ก็ติดเซฟทุกคน มาลูกเตะมุมบ้างครับหาโดบีโดบีดอ โคกลูกนี้ ชนคานทุกคนเกือบเข้าลูกนี้ได้ซ้ำไหมไม่ได้ซ้ำครับ มาเมสซี่ลากมาโดบีวิ่งตัดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับเหลืออะไรแล้วครับผม เนี่ยเจ้าตัวจะวิ่งตัดอย่างนี้ถือว่าดีเลยนะทุกคนใครแบบชอบกองหน้าประมาณนี้นะโกโบเชอร์แหละแต่แบบว่า
What about the pass, Peter?
ก็ไม่ได้แย่ทุก
It was played so intelligently and he picked out the perfect target.
คน พอเล่น ได้นะทุกคน ร่างนี้นะ ใครมันมีทุกคนอยู่แล้วแหละใครอยากกลับมาลองเล่นก็ลองเล่นได้นะสายฟรีนะ เมสซี่พลิกมาความดีความชอบต้องให้เมสซี่ลูกนี้แล้วบิกหลุดมาลงลงหลอดม่วงซัดไปเรียบร้อยครับผม นี่ครับดอร์บิกนะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวฟรีนะครับ Dovbyk วิ่งมายิงประมาณนี้เลยทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ คอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าโหดขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะครับ Dovbyk ครับผม
Has a go! Good try, very good.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ รีวิว Dovbyk นะครับสำหรับตัวฟรีตัวแจกนะส่วนตัวผมรู้สึกว่ากลางๆนะครับไม่ได้ดีไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมให้ไปที่เรตติ้งเจ็ดเต็มสิบนะครับเพชรหรือตมผมให้กลมนะครับไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับ ใครที่เล่นแล้วเข้ามือลองคอมมงคอมเมนต์ดูนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่โอแบบไม่ได้ดีไม่ได้แย่แบบ สามารถเล่นสำรองได้แต่เป็นตัวหลักก็คงไม่ไหวอะครับผมเป็นตัวสำรองการ์ดคงการ์ดเขียวแบบชุแบบเผื่อใครอยาก full การ์ดคงการ์ดเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผู้ติดตามจะถึง สองพัน ผู้ผู้ติดตามนะทุกคนฝากกดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ Kaling ขอ bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ